ภูเรือ สูง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า เมตรนะครับ จากระดับน้ำทะเล
สวัสดีครับทุกคนครับก็กลับมาเจอกันกับพีนะครับกับภารกิจเที่ยว เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับทริปนี้นะครับเป็นทริปที่สองของเดือนเจ็ดแล้วนะครับผมก็จะมาเก็บจังหวัดเลยนะครับผมจังหวัดเลยก็จะมีเชียงคานภูเรือนะครับแล้วก็จะมีทั้งคาเฟ่นะครับยังไงทริปนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับพยายามทำคลิปให้ดีขึ้นนะครับผมยังไงฝากติดตามต่อไปเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปพักที่ปั๊มแรกกันก่อนปั๊ม พี ที นะครับ
ทริปนี้นะครับเป็นทริปที่สี่นะครับที่เราจะไปเก็บจังหวัดเลย หวังว่าจะไม่มีฝนที่ พี ที เส้นสระบุรี เดี๋ยวเราแวะกินกาแฟพันธ์ไทยตอนนี้ก็เก้าโมงแล้วครับเดี๋ยวอีกสักพักเราเดินทางกันต่อ
ออกจากปั๊ม พี ที นะครับกินกาแฟเสร็จเราก็ออกเดินทางกันต่อนั่นเองนะครับก็เส้นนี้ไม่ค่อยได้วิ่งนะครับก็วิ่งเส้นขึ้นมาผ่านสระบุรีนะครับลพบุรีนะครับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผ่านเขาค้อด้วยผ่านภูทับเบิกด้วยนะครับผมแผนการเที่ยวของเรานะครับก็จะไปแวะเที่ยวที่ภูเรือก่อนนะครับอยากไปดูยอดภูเรือแล้วก็เก็บตาประทับอุทยานด้วยนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะตรงไปที่เชียงคานคืนนี้เราจะนอนที่เชียงคานกันนะครับไปเดินถนนคนเดินนะครับเดี๋ยวเราแวะปั๊ม พี ที ปั๊มที่สองครับขาไปนั่นเองนะครับ
ตอนนี้เราก็พักอยู่ที่ปั๊ม พี ที เพชรบูรณ์นะครับผมมีเรื่องนิดหน่อยครับ ตอนนี้เก้าโมงห้าสิบแล้วยังไม่ทันได้เที่ยวเลยหักขาตั้งกล้องหักแต่ทุกปัญหาแก้ได้ครับด้วยกาวร้อนเดี๋ยวผมจะมาลองหยอดกันแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตกันว่ามันใช้ได้ไหมทริปนี้นะครับมันจะยืดไม่ได้นะแต่มันอยู่แหละแต่มันยืดไม่ได้มันจะได้แค่นี้ที่เราจะมีรูปมุมเงยเยอะหน่อยนะโอ้ยตายตายยังไม่ทันไปไหนเลยหักทะเลเดี๋ยวเราไปเดินทางกันต่อครับผม
หลังจากพักปั๊มที่สองเสร็จนะครับ เราก็เดินทางกันต่อนะครับ เราจะมุ่งหน้าขึ้นไปที่ภูเรือก่อนนะครับ ไปดูว่าบรรยากาศอากาศเนี่ยจะเย็นขนาดไหนนะครับ แล้วก็ไปเก็บตาพระอุทยานจะได้ไหมนะครับ หลังจากที่ออกจากปั๊มมาก็เป็นเส้นตรงยาวๆเลยนะครับ ก็เส้นนี้ผมว่าร้อยโลเหมือนกันนะ วิ่งยาวๆขึ้นไปออกแถวเขาค้อกับเพชรบูรณ์นะครับผม ระยะทางที่วางแผนกันไว้นะครับ ในทริปนี้ก็ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลนะครับ ก็เรามาดูกันว่าค่าน้ำมันทั้งหมดจะโดนไปกี่บาทนั่นเองนะครับ กับทริป สองวันหนึ่งคืน เดี๋ยวเราแวะปั๊มที่สามคาวเทคนะครับ
นี่เราพักอยู่ที่ปั๊มคาวเทคนะครับผม เดี๋ยวแวะเติมน้ำมัน ตอนนี้เราอยู่คาวเทคก่อนถึงเมืองลมสักนะ สิบเอ็ดโมงห้าสิบแล้ว เดี๋ยวเราเติมน้ำมันพักปั๊มนี้แล้วก็ไปกันต่อครับ ฝนนั้นตกมา แต่ตกไม่แรงนะ หวังว่าคงจะหยุด ไม่อยากให้ถนนเปียก ไปเดี๋ยวเราเติมน้ำมันพักแป๊บหนึ่งนะ แล้วก็เดี๋ยวเดินทางกันต่อ
หลังจากออกจากคาวเทคมาไม่นานนะครับ ผมก็นึกขึ้นได้ว่าผมจะแวะเซเว่นซื้อข้าวขึ้นไปกินบนยอดภูเรือกันก่อนนะครับ หลังจากที่ซื้อเสร็จแล้วก็ไปต่อเลยนะ ไม่ได้แวะพักนะครับ ไปต่อกันยาวๆนะครับ ไปดูบรรยากาศกันที่ภูเรือนั่นเองนะครับ ว่าจะอากาศเย็นขนาดไหนวิวจะดีขนาดไหนนั่นเอง ระหว่างทางก็วิวสวยครับ ซ้ายขวานะครับ เป็นป่าอากาศดีวันนี้ไม่เจอแดดเลยนะ ก็ภาวนาว่าจะไม่เจอฝนด้วยนะครับผมทางก่อนถึงภูเรือนะ ก็จะเป็นโค้งค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าถ้าฝนไม่ตกก็ดีครับ เข้าโค้งกันสนุกเลยนะครับผม สำหรับยางเดิมติดรถนะครับ ที่ใช้มาพอโดนฝนก็ค่อนข้างลื่นนะ ยังไม่ค่อยมีความรู้สึกมั่นใจเท่าไหร่ แต่ก็ยังไม่อยากเปลี่ยนนะครับ อยากใช้ไปก่อนนั่นเองนะครับ ก็ยังพอได้อยู่ ถ้าฝนตกถนนเปียกก็อาจจะต้องลดความเร็วเอานั่นเองนะครับ แล้วก็ค่อยๆไปนะครับผมส่วนทริปนี้จะมีลุยทางดินทางอะไรไหม เดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่าครับ
ไปประทับพาสปอร์ตตรงนี้ไหมครับหรือว่า
ตรงข้างบนเลยครับ
ข้างบนนะ
หลังจากชำระเงินเสร็จนะครับ เราก็เข้าประตูด่านแรกของอุทยานแห่งชาติภูเรือเข้ามานั่นเองนะครับผม ทางก็ค่อนข้างจะมีชำรุดเยอะอยู่นะครับ ต้องระวังหลุมให้ดีนะครับ ถ้าขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมา เราก็จะเจอทางด้านขวามือแรกไม่ใช่ที่ทำการอุทยานนะครับ
หนาวหรือว่า
ต้องขึ้นไปอีกเลยขึ้นไปอีกหน่อยนึงนะครับผม
เย็นๆ
ก็จะเจอเป็นที่ทำการอุทยาน จะเป็นที่ทำการอุทยานที่เราจะเข้าไปประทับตาอุทยานเป็นลำดับแห่งที่สามกันนะครับผม แต่เราลุ้นกันดีกว่าว่าจะได้ลายเซ็นแบบไหน
ขอขอบคุณครับ
หลังจากประทับตาอุทยานเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ต้องขับขึ้นกันไปต่อนะครับ อีกไม่ไกลเท่าไหร่แต่ถนนไม่ดีนะ ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับผม ขึ้นมาถึงปุ๊บก็จะเป็นที่จอดรถ แล้วก็ขึ้นสองแถวต่อขึ้นไปนั่นเอง
จอดมอเตอร์ไซค์กันตรงนู้น นี่นะฮะเราต้องมันขึ้นสองแถวตรงนี้นะฮะ ขึ้นสิบบาทลงสิบบาท ทางคดเคี้ยว หนึ่งจุดสาม กิโลนะฮะ ทางคดเคี้ยวโอ้ ขามานะฮะ ต้องขึ้นลงผ่านสองแถว คือยอดภูเรือนะฮะ เราขึ้นสองแถวคันนี้มานะฮะ เราจะไปหาที่ถ่ายรูป สวยๆกันนะฮะยอด ตอนนี้อุณหภูมิ ยี่สิบเอ็ด องศานะ สวยมาก เราจะพาเพื่อนๆไปดูตรงวิวกันครับ นี่นะครับ สองแถวแกก็บอกว่าอยู่ นานแค่ไหนก็ได้นะครับขึ้น คันไหนก็ได้จ่ายรอบเดียวนะครับไปกับยี่สิบบาท นะครับผม คนละยี่สิบบาท ของภูเรือ สวยมาก ภูเรือสุดหนาวในสยามดอกไม้ งามสามฤดู ข้าวที่เราซื้อมานะพร้อมกับวิวสวยๆอย่างนี้ ข้าวอิ่มแล้วนะครับผมก็จะพาทุกคนมา ไหว้พระกันนะครับอยู่บนยอดภูเรือนะอยู่ที่ยอดภูเรือนะครับ หลังจากพาไหว้พระเสร็จนะครับ ก็จะมีที่ถ่ายรูปนะ เป็น <coughs> ยอดภูเรือ สูง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า เมตรนะครับจากระดับน้ำทะเล ข้างหลังก็จะเป็นวิวภูเรือก็จะเป็นนี่เลย วิวกว้างมาก ทางเดินมันก็จะมีรอยเท้านี่ควายควายไม่ได้ว่านะอันนี้ วัวแดง มันจะมีรอยเท้าสัตว์นะฮะ ต้องไปต่อนะวันนี้เราไม่ได้นอนนี่เราไปนอนที่เชียงคาน นี่นะฮะ เราก็ลงมาจากข้างบนกันที่เรียบร้อยนะครับเราขึ้นคันนี้กันไว้นะ มีร้านคาเฟ่ด้วยนะ ภูเรือคาเฟ่ เดี๋ยวเราจะมูฟไปที่ต่อไปกันเลยครับ สวยนะถ่ายรูปสวย
หลังจากเสร็จที่ภูเรือนะครับ เราก็จะไปที่ต่อไปกันนะครับ ต่อไปเราจะไปที่ถนนคนเดินเชียงคานกันนะครับ แต่ว่าอาจจะไปที่แก่งคุดคู้กันก่อนนะแล้วค่อยไปหาโรงแรมกันที่ถนนคนเดินนั่นเองนะครับ จากตรงภูเรือนะครับ วิ่งไปที่ถนนเชียงคานนะครับ ผมก็จะใช้เวลาประมาณไม่ถึงสองชั่วโมงนะครับ ประมาณชั่วโมงกว่าๆแต่ว่าทางไปนะครับ เป็นป่าเป็นเขานะ ต้องตัดทางหมู่บ้านทางเขานะครับ ทางจะค่อนข้างโค้งเยอะพอสมควรเลยนะครับผม จะมีทั้งถนนดีแล้วก็ถนนลูกรังด้วยนะครับ การไปต้องใช้ความระมัดระวังหน่อยนะครับ ก็เป็นถนนสองเลนสวนนะครับผม แล้วก็มีที่ให้ถ่ายรูประหว่างทางค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แต่ว่าเราไม่ค่อยได้แวะนะ เพราะว่าเราจะยิงขึ้นไปกว่าจะหาโรงแรมอีกนะครับ ยังไม่ได้จองที่พักมาเลยนะครับ แล้ววันนี้ก็เป็นวันหยุดยาวด้วยนะ วิวข้างทางนี่ผมบอกเลยว่าต้องมาดูต้องไปด้วยตัวเองนะครับ สวยมากนะครับผมอากาศนี่คือเย็นนะครับ สภาพการจราจรก็ไม่แน่นนะครับ รถแทบจะไม่ค่อยมีวิ่งเลยนะครับผม ขณะวันนี้เป็นวันหยุดนะ เพราะวันนี้เป็นวันพฤหัสนะครับ พรุ่งนี้คนก็จะลากันวันศุกร์ แล้วก็หยุดกันยาวนะพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์กันเลยนะครับ แต่ว่าผมมาแค่พฤหัสศุกร์นะ แล้วก็วันพรุ่งนี้ผมก็จะตีรถกลับกรุงเทพนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับ เราจะไปเปิดประสบการณ์นะครับ ที่ถนนเชียงคานกันอีกรอบนะครับ เวอร์ชันสองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะครับ ว่ามันเป็นยังไงกันบ้างแล้ว อากาศนะครับ เป็นยังไงแตกต่างกับภูเรือขนาดไหนนั่นเองนะครับ มาถึงตอนนี้ก็ยังโชคดีอยู่นะครับ ที่ยังไม่เจอฝนนะครับ มาถึงตัวเมืองเชียงคานนะครับ เรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะไปแก่งคุดคู้นะครับ จริงๆอ่ะลังเลนะว่าจะไปนอนที่แก่งคุดคู้ก็มีโรงแรมนะ
นี่แก่งคุดคู้
บรรยากาศก็ดีนะครับ แต่ว่าคิดว่าน่าจะไปเชียงคานที่ถนนคนเดินไปหาที่พักแถวนั้นดีกว่านะครับ
ไปดูกันก่อนก็ได้
และนี่นะครับก็คือทางไปแก่งคุดคู้นะ
วนดูก่อนรอบนึง
ถึงกันแล้วจอดรถได้หมดเลยซ้ายขวานะครับ แล้วก็ไปหาที่ถ่ายรูปกันนะครับ
นะครับ อยู่ที่แก่งคุดคู้นะ มาถึงสี่โมงกว่าถึงเชียงคานแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเล่นที่แก่งคุดคู้นี้ พาเพื่อนๆดูรอบๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปหาโรงแรมกันนะครับ ไปหาโรงแรมพักแถวใกล้ๆถนนคนเดินเชียงคานนะ มานะครับ จากเส้นนี้นะขับมาแล้วก็วนเป็นวันเวนะ นี่ก็จะเป็นไฮไลท์หลักของแก่งคุดคู้นะ ถ่ายรูปตรงนี้ได้ แล้วก็เป็นทางเดินริมโขงนะครับ มีร้านอาหารอยู่ข้างล่างนะ มานี่ได้เหมือนกัน มานะที่ถ่ายเมื่อกี้เดินมาตรงนั้นเดินมาเรื่อยๆ ก็จะเจอที่ถ่ายรูปตรงนี้สวยอยู่นะ เดี๋ยวเราเก็บรูปตรงนี้อีกสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราเดินกลับไปที่จอดรถตรงนู้น แล้วเดี๋ยวไปหาโรงแรมเช็คอินกันดีกว่าครับ เอาไฟสติกก็ได้
หลังจากที่เข้ามาในถนนคนเดินนะ เขาบอกว่าช่วงเวลานี้ยังเข้าได้อยู่นะครับ มาลองดูโรงแรมดูอะไรได้ แต่ว่าอีกสักพักนึงจะขับเข้ามาไม่ได้นะ เพราะคนจะเยอะมากนะครับ ก็เลยขับเข้ามาเพื่อ ลองหาโรงแรมแบบติดกับถนนคนเดินเลย แต่ว่า คิดว่าน่าจะไม่เอาดีกว่า
นี่ไงตรงนี้ก็ได้นะ
เพราะว่าค่อนข้างวุ่นวายนะ
ในเนี้ยจะมีซอยโรงแรม
หลังจากนั้นก็เลยเจอซ้ายมือนี้
นี่ก็ที่พัก
น่าจะออกไปถนนใหญ่ได้ก็เลยเลี้ยวเข้าไปนะครับผมแล้วก็
นี่ก็ได้เนี่ยเห็นไหมตรงนี้ก็เบิร์นะ
ไปเห็นโรงแรมเยอะเลย ซอยนี้เป็นซอยใหญ่เลย ที่มีโรงแรมให้พักที่สามารถเดิน เดินไป ถนนคนเดินได้นะครับ ก็มีว่างเยอะอยู่ คนน่าจะยังไม่เดินทางกันมานะครับ
นี่ไงพี่
ก็เลยยังพอมีอยู่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาเจอคุณป้าคนนี้นะ
อ๋อนี่ครับ
เขาถามว่าได้ที่พักหรือยัง
อ๋อ เป็นห้องนี้เหรอครับเท่าไหร่อะครับ ห้าร้อย อ๋อ เอาทุนลง ปึ๊บปึ๊บ อืม ตอนนี้ก็ห้าโมงยี่สิบแล้วนะครับ เราได้ที่พักคืนละห้าร้อย อยู่ติดกับถนนคนเดินเลยนะฮะ นี่เดินไปไม่ไกล จอดรถด้านหน้าได้ด้วย ชื่อที่พัก นี่นะครับเฮือนสองพี่น้อง พอดีคุณป้าเขาเรียกไว้ เอ่อเดี๋ยวประมาณสักห้าโมงสี่สิบห้าเดี๋ยวจะพาทุกคนเดินไปถนนคนเดินกันนะครับ ตอนนี้พักผ่อนก่อนเก็บข้าวเก็บของ ครับทำจะยี่สิบบาท เรามาจากที่พักตรงนู้นนะครับ จอดรถตรงนู้น แล้วเราก็ เดินไปที่ถนนคนเดินกันนะฮะ แล้วผมจะพาทุกคนไปเดิน ถนนคนเดินกันนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ถนนคนเดินเชียงคานเลยนะ ตอนแรกเราเห็นโรงแรมตรงนี้เหมือนกันนะ ขี่มอเตอร์ไซค์มาก็ตอนแรกว่าจะจอด พักที่นี่แหละ แต่ว่ามันวุ่นวายไปหน่อย ตอนนี้เราเดินมานะครับ ถึงจุดที่เขามานั่งริมโขงกันแล้วนะอยู่ตรงนู้นซื้อของไปกินตรงริมโขงได้นะ แล้วก็วัดตรงนี้จะเป็นที่ให้จอดรถได้นะครับ เดี๋ยวเราไปนั่งริมโขงชิวๆกันตรงนู้นดีกว่า ซื้อของกินไปกันนะครับ ตรงไปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว หมดสำหรับ ฝั่งนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ อยู่ริมโขงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ประมาณเกือบทุ่มหนึ่งแล้ว แต่ฟ้ายังสว่างอยู่เลย เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับ มานั่งชิลริมโขงกัน อากาศดี ไม่มีไม่ค่อยมีแดด แต่ว่าไม่ได้เย็นนะ แต่ก็ก็ไม่ได้ร้อนอยู่ได้ ระวังกินนะครับ นั่งชิลอยู่ริมโขงนะ เจอเรือ คนนั่งกันเยอะเลยนะฮะริมโขง มีเรือผ่านด้วยนะฮะ อันนี้นะครับหกโมง ตอนนี้หกโมงแล้ว ตื่นมาใส่บาตรที่ถนนเชียงคานแต่เช้าเลยนะเดี๋ยวพาเพื่อนๆใส่บาตรกันตอนเช้านะครับ เราเดินไปถนนคนเดินกันดีกว่า นี่มีคนออกมาใส่บาตรเต็มเลย นี่ครับเป็นซอยที่พักโรงแรมของเรานะ ถนนคนเดินตอนเช้านะครับ ตอนนี้สิบโมงเช้านะครับ ออกไปไหนไม่ได้เลยยังอยู่ที่พักนะครับที่เชียงคานฝนตก นี่เป็นที่พักของเราคืนละห้าร้อยบาทนะครับ ชื่อที่พักว่าเพื่อน นี่ เพื่อนสองพี่น้องนะครับ อยู่ติดกับถนนแบบนี้เลยนะครับ เป็นห้องที่พอนอนได้นะมีพัดลมมีแอร์นะ แล้วก็ห้องน้ำมีแก๊สน้ำร้อน แต่ว่าเจ้าของที่พักบริการดีมากนะ นี่นะห้องน้ำก็ลองมาติดต่อแกได้นะคืนละห้าร้อย นะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย มาแล้วนะฮะข้าวเปียก เปียกข้างหน้าเลย เดี๋ยวครับ ได้ครับ
หลังจากที่เช็คเอาท์ออกมานะครับ ก็ฝนตกไม่รอฝนหยุดแล้วนะครับ เราออกมาเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้อง กะว่าจะถึงกรุงเทพตอนสามทุ่มนะครับ ก็เลยขับออกมาเลยก็เดี๋ยวออกมาไม่นานก็เจอปั๊มแวะ พี ที ที ปั๊มแรกกันก่อน หลังจากที่เติมน้ำมันเสร็จนะครับ ก็ฝนยังตกแบบต่อเนื่องนะ มันตกแบบต้องใส่เสื้อกันฝนเลยนะ มันไม่ได้ตกแบบไม่ใส่เสื้อกันฝนก็ได้อะไรเงี้ยครับ ก็เลยยาวๆไปเลยนะ ฝนตกไม่หยุดเลย แล้วดันมาเจอถนนทางกลับอะครับ ที่ค่อนข้างขรุขระนะ เป็นหินกรวด นะครับ รถก็สายไปสายมาเลยต้องขับช้าๆเลยนะครับ เพิ่มความระมัดระวังด้วย มีทำทางทำถนนก็ค่อนข้างเยอะนะ ถนนค่อนข้างลื่นเลยพอสมควรนะครับผม ก็เลยต้องค่อยๆไป แต่วิวซ้ายขวานะครับ อากาศที่เย็นไม่ต้องพูดถึงนะ แล้วก็วิวสวยมากนะครับ แต่ว่าเราจะไม่แวะจอดรูปนะ เพราะว่าฝนตกนะครับ เห็นอย่างนี้ตกหนักนะ ก็ยังคงตกไปอยู่เรื่อยๆนะครับ ไม่ไม่หยุดเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ พาปลานะครับ แล้วก็พาหมู่บ้านของชาวบ้านนะครับ มาเพื่อจะกลับไปทางภูเรือที่เดิมนะ เพราะว่าถ้าจะกลับกรุงเทพยังไงก็ต้องผ่านภูเรือนะครับ ผมเป็นเส้นทางเดิมนั่นเองนะครับ บอกเลยนะครับว่าฝนนี่ตามผมมาตั้งแต่เชียงคานนะ ถนนไม่มียังไม่ได้แห้งเลยนะครับ ก็ตามมาเรื่อยๆ จนถึงภูเรือก็ยังมาอยู่นะ ยังไม่เจอถนนแห้งสักทีเลยนะครับ ก็วิ่งถนนเปียกทำความเร็วไม่ค่อยได้นะ ได้แต่ค่อยๆไปนั่นเองนะครับ ผ่านภูเรือเส้นนี้นี่โอกาสหน้ามีโอกาสจะกลับมานอนแถวภูเรือนะ อากาศดีมากนะครับ อากาศเย็นกว่าแถวเชียงคาน แต่ว่าเป็นคนละบรรยากาศกันนั่นเองนะครับ ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ เป็นคาเฟ่ดีมีนานะ
ตอนนี้เราถึงนะฮะ คาเฟ่ดีมีนาคาเฟ่นะครับ เราจอดรถไปตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวฝนตก ตกมาตั้งแต่เชียงคานเลย เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า นี่ก็คือทางเดินเข้าไปคาเฟ่นะครับ โซนอาหารคาเฟ่ดีมีนาไปซ้าย นี่จุดถ่ายรูป วิวสั่งข้าวไปหนึ่งจานกับเครื่องดื่มนะครับ เราพักผ่อนที่นี่ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปต่อนะครับ มากหมอกนี่ โอ้โห ลอยอยู่บนเขาเห็นไหมครับ วัตถุดิบมาแล้ว ไปแล้ว วัตถุดิบ ข้าวไข่เจียว น่าจะจูงควายออกไปกินหญ้าหรือเปล่า ออกมาถ่ายรูปนะครับ ที่นี่เขามีที่พักด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเก็บรูปตรงตรงสะพานตรงนี้นะ กินกาแฟกินข้าว แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปกันต่อ
หลังจากคาเฟ่เสร็จแล้วนะครับ เราก็เดินทางกันต่อนั่นเองนะครับ ฝนยังไม่หยุดเลยนะ โอ้ยตายแบบ อยากนึกว่าออกมาจากภูเรือแล้วจะเจอแบบแดดยังไม่เจอเลยนะครับ ก็ เดินทางต่อครับผมหยุดรอไม่ได้นะ ก็ต้องเดินทางกลับกรุงเทพนะครับ เป้าหมายของเราคือต้องถึงกรุงเทพ ตอนสามทุ่มนะ ก็วิ่งผ่านภูเขามาเหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่จะวิ่งกลับทางเดิมเลย นะครับ ระหว่างทางกลับนะครับ ผมก็เห็นชาวไบเกอร์พี่ๆน้องๆนะ เยอะเลยเหมือนกำลังเพิ่งไปนะ เพิ่งไปภูทับเบิก หรือบางคนก็ไป อ่าเชียงคานเลยก็มีนะ สวนกันไปเยอะเลยนะครับ แต่เราสวนกลับกรุงเทพแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราต้องทำงานแล้วนะ ว่าแต่สองตัวนั้นเขาทำอะไรกันอะ เห็นกันไหมครับทุกคนเห็นเหมือนที่ผมเห็นไหม หลังจากที่เราขับมาเรื่อยๆนะครับ เราเห็นองค์พระใหญ่นะ สีขาวก็เลย พลาดไม่ได้นะครับ ยังพอมีเวลาอยู่นะ
เมื่อกี้ขับรถผ่านนะครับ เห็นพระสีขาวองค์ใหญ่ก็เลยแวะเข้ามาดีกว่า อันนี้ชื่อวัดเครือหงส์นะครับ ท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็จะมี พระองค์ใหญ่นะครับ เราจะพาไปดูใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับ เราไหว้ ท้าวเวสสุวรรณเสร็จแล้ว อ๋อ มุมนี้สวยมาก มุมนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายมุมนี้กันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราถ่ายเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อละ สำหรับใครนะครับที่วัดเครือหงส์นะครับ เห็นพระสีขาวองค์ใหญ่นะครับ ก็คือจะเป็นวัดเครือหงส์นะครับ เรา แวะมา สักการะท่านได้นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันต่อนะครับ โอ้กินไปเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณครับ
หลังจากไหว้พระเสร็จนะครับ เราก็ไปกันต่อนะครับผม น่าจะมีงานนะ ชวนผมทานข้าวเลยนะครับ ใจดีมากๆเลยนะครับผม อ่า ตอนนี้เราก็ต้องรีบไปกันต่อละ ฟ้าเริ่มสว่างแล้วนะครับ เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันที่นี่นะครับ เป็นปั๊มที่สองนั่นเอง
นี่เราลงมาถึง ลมเก่านะครับ ปตท.ลมเก่า เติมน้ำมันไปนะครับ เดี๋ยว เราพักอีกแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะใช้เงินในทริปเนี่ยไปกี่บาทนะครับ แล้วก็ เราจะถึงตอนสามทุ่มเหมือนเดิมไหมนะครับ นี่นะครับ ปตท.ลมเก่านะครับบ่ายสามสิบนาทีเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราเดินทางต่อกันแล้วครับมอเตอร์ไซค์หลายคัน ฮะ
หลังจากที่เติมน้ำมันเสร็จนะครับ เราก็เดินทางกันต่อนะครับ อีกยาวๆเส้นนี้ผมจำได้ขามานะ ไม่ลืมเลยเส้นนี้ต้องเป็นร้อยโลนะครับ แล้วก็ผ่านทางเข้าภูทับเบิกด้วยนะครับ คนขึ้นกันเยอะเลยนะครับภูทับเบิก ไม่รู้ว่าหยุดยาวนี้นะครับ น่าจะคนเยอะมากแน่ๆเลย มีเพื่อนๆพี่ๆชาวไบเกอร์นะครับ วิ่งผ่านผมไปค่อนข้างเยอะเลยนะ อ๋อสำหรับค่าน้ำมันนะครับ ตอนแรกกับผมตั้งใจไว้ว่าทริปเนี่ย ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าโลอ่ะ ค่าน้ำมันควรจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะ แต่ว่า เราเติมขากลับไปเนี่ยทั้งหมดเลยนะ ค่าน้ำมันโอเวอร์ไปจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยนะ หรืออาจจะ ต้องขับให้ช้าลงกว่านี้หรือเปล่านะครับ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนใช้ Forza ก็บอกผมได้นะว่า ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด โลลิตรเนี่ยสำหรับ Forza นี่ปกติแล้วหรือเปล่าสำหรับความเร็วยืนพื้นทั่วไปนะครับ แดดเพิ่งมาช่วงเอาช่วงตอนเย็นนะครับเพื่อนๆ ก็ทริปนี้นะไม่เจอแดดเลยนะ ได้เจอแต่อากาศหนาวนะครับผม เดี๋ยวเราแวะพักปตท.เป็นปั๊มที่สามนะครับ ขากลับ
ตอนนี้นะครับเราแวะเติมน้ำมันปตท.เพชรบูรณ์อำเภอวิเชียรนะครับผม ก็ พักกินน้ำเข้าน้ำสิบนาทีนะครับ เติมน้ำมันไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางต่อนะครับ
ขากลับนะครับ ก็ยังพอมีกลุ่มไบเกอร์นะ ที่น่าจะเดินทางกลับกรุงเทพหรือว่าเที่ยวเสร็จแล้วเหมือนผมนั่นเองนะครับ มีทั้งเวฟก็มีนะ แล้วก็ รถใหญ่เลยก็มีนะครับผม ก็มีเห็นบ้างเรื่อยๆเดี๋ยวนี้ก็คนออกมาขี่รถในวันหยุดค่อนข้างเยอะนะ แต่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ ตามเขาตามอะไรเงี้ยรถบรรทุกสิบล้อทางชัน ก็ค่อนข้างเยอะนะครับผม เดี๋ยวเราแวะปั๊มพีทีปั๊มนี้เป็นปั๊มสุดท้ายแล้วครับ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ พี ที ตรงสระบุรีเลี่ยงเมืองทริปนี้นะครับ กลับถึงบ้านประมาณสามทุ่มทันนะครับ ก็เดี๋ยว ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันอีกทีทริปหน้าเลยแล้วกัน บ๊ายบาย